ปุ๋ยผงเลยนะครับ แต่ยังไม่ถ่ายไฮโดรเจนนะครับ รอบนี้ จะถ่ายประมาณครึ่งลิตร ครึ่งไร่นะครับ ใช้ผ่าน5จะต่างกับตัวเดิมที่ TC 48หน่อยนะครับ เพราะว่าตัวนี้จะ แต่ TC จะใกล้ๆเคียงกัน อันนี้เป็น TT 45เราจะถอดการ์ดเอาออก ครับถอดการ์ดออกนะครับ โอ้ เสร็จยัง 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 <laughs> พอยัง โอเค เก็บให้เรียบร้อยเลยนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ
โอ้ย
เนี่ยการ์ด เนี่ยการ์ด ใช่ครับ เนี่ยการ์ด เดี๋ยวดูเครื่องนี้นะ มาดูความร้อน มาดูความร้อน86นะ ดับเครื่องเลย ดับเครื่องได้เลย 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 ดับได้เลย ดับได้เลย
ถังน้ำมัน
ตรงนู้น80กว่า82ตรงนี้70 70นะ ตรงนี้70โอเค เติมเข้าไป
อยู่นี่ว่ะ
ใช่ครับ เติมเข้าไป
เบ้ อ
มาข้าวเดียววะนี่
เออ
เนี่ยข้าวเดียว
เติมเข้าไปครับ1 ลิตร
เอาคือบ่มากไว้เนี่ย
ดึง
เขาจะทดสอบน้ำมัน
ฮะ
ว่าประหยัด
คือบ่มาก
ไม่เติมก็เติมเข้าไปให้ถึงขีดอะว่ามันหมดไปกี่ลิตร
คือบ่มากนี่ไว้นี่
ไม่เป็นไรอันนี้มัน
จำไว้ได้เลย
เราลิตรนี่อยู่นี่ไง ลิตรนี้อยู่นี่
อ่า
เอาที่มีขีด เอามีขีดว่านี่มันจะมีระดับนะครับ เติมเข้าไป อันนี้1 ลิตรครับเติมมาหนึ่ง
มึงมีปากเก็บบ่
เฮ้ย
ไม่ก็เติมไปให้เท่ากับขีดเดิมมันก็จะรู้แล้วว่าหมดไปกี่ลิตร
นี่เดี๋ยวจื้อเอาขีดเดียว
พื้นที่เท่ากัน
<laughs> ขีดนั่นแหละจื้อเอา
เท่ากันที่เดียวกันป่ะ
ที่เดียวกัน มาดู
หนึ่ง
อย่างขีดที่สอง
สองสองเครื่องเนาะ
อ่า
หนึ่งสอง
เติมให้ได้เท่าขีดบนนะ
ตรวจสภาพไปนี่
ประหยัดน้ำมันเหมือนกัน อยู่ไทยงานนี่ว่างานนี่คือบ่สุดคืองานนั่นมัน
เอามันแล้วงานได้พี่
ไปตะลุมครับ
ว่าก็ย้อนสิเรียนลุงพญหลักนี่
มันกระสูสีกันละเฮ้ยเพราะว่าตัวนี้ยาวตัวนี้มันกว้างกัน
บ่
ของพื้นที่เท่ากันเด้อ
แล้วว่าพิมพ์เข้าไปซื้อโน้ต
นี่หยัง
เห็นในยูทูบแล้วเราออกแล้ว
อันนี้กะเองนะผมไม่รู้ <laughs> ผมกะไม่เป็นนะ ถึงลิตรไหม
เพิ่นว่าเดี๋ยวลงยูทูบให้แล้วเพิ่นว่า
ลิตรหนึ่ง ชัวร์ๆลิตรกว่า
ครับยังอีกครับต่ออีกเพราะมันขีดบน
พื้นเราได้ไหมเนี่ย
ยังครับ
ระดับพื้นเราได้ไหม
ได้
ได้อยู่ครับ อีกนิดนึงครับ
ได้ยัง
นิดนึงอีกนิดนึง
ผมว่าหมดอะพอดี
ไม่หมดล้นล้นหน่อย
โอเคพอ
เกินนิดนึง
ละพอดี
โอ้พอดีแล้วฮะ
พอดีโอเค
ได้
มาลงเบียร์กันบ้านนี้
เนี่ยดูนะ มาดูของตัวเองนะนี่เหลือแค่นี้นะ1 ลิตร
หาลิตรนึงมานั่น
ใช่1 ลิตรเหลือแค่เนี้ย
แม่นอยู่บ่
ใช่
นี่ละเอาลองเล่นลองมือนี่
แต่นี้ก็คืออันนี้ลิตรเหมือนเดียวเหมือนกัน ว่าใครจะเหลือเยอะกว่ากัน เดี๋ยวเสียบสาย